สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ
งานเข้าพลังประชารัฐจ่อฟ้อง4คณะกรรมการกฎหมายพลังประชารัฐหมิ่นประมาทหลังมีมติตัดสิทธิ์ร่วมพรรค6 เดือน เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม นายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 ได้กล่าวว่าขณะนี้กำลังให้ทนายความรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องดำเนินคดีทางกฎหมายในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ต่อคณะกรรมการกฎหมายและข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ 4 คนได้แก่ นายไพบูลย์ นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรค นายประสานหวังรัตนปราณีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรค นายสุรสิทธิ์ นิติวุฒิวรรักษ์ สส.บัญชีรายชื่อ และนายทศพล เพ็งส้ม ทนายความพรรค กรณีมีมติลงโทษตัดสิทธิ์ไม่ให้ตนร่วมกิจกรรมพรรค 6 เดือน สิ่งที่นายไพบูลย์แถลงกล่าวหาตนไม่ว่าจะเป็นการไม่มีสำนึกร่วมรับผิดชอบต่อเสถียรภาพพรรค ไม่มีจิตสำนึกในอุดมคติพรรคและการตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับพรรค การคบค้ากับผู้ประพฤติผิดกฎหมายที่หลบหนีคดี ข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่เป็นความจริง ผมได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปหมดแล้ว และมติดังกล่าวยังไม่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริหารพรรค แต่กลับนำมาแถลงข่าว ทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยจะให้เวลา 7 วัน หากคณะกรรมการกฎหมายไม่ถอนข้อกล่าวหาผม ผมจะยื่นฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท ทั้งทางอาญาและทางแพ่ง นายพิเชษฐ์กล่าว 12 ปี 19 พฤษภาคม ปี 53 วันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2553 หลังแกนนำเสื้อแดงประกาศยุติการชุมนุม แยกราชประสงค์เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ยุครัฐบาล นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนายสุเทพเทือกสุบรรณ ผู้ชุมนุมและประชาชนอีกไม่น้อยเข้าไปหลบในวัดปทุมวนาราม เขตอภัยทาน เพื่อรอขึ้นรถกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัด และรอให้เจ้าหน้าที่เปิดพื้นที่สลายการชุมนุม ระหว่างนั้นถูกเจ้าหน้าที่ชุดเขียวอาวุธปืนสงครามบนรางรถไฟฟ้า BTS ยิงเข้ามาในวัดต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ 20 พฤษภาคม มีผู้ถูกยิงเสียชีวิต 6 ราย หนึ่งในนั้นเป็นพยาบาลอาสาและอาสามูลนิธิ ขณะที่รัฐบาลอ้างมีชายชุดดำอยู่ในวัดยิงต่อสู้ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกับการสลายม็อบที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน รวมเสียชีวิตมากกว่า 99 ศพ บาดเจ็บกว่า 2,000 คน สำหรับผู้เสียชีวิตทั้ง 6 รายในวัดปทุมวนาราม ประกอบด้วย นายสุวรรณ ศรีรักษา นายมงคลเข็มทอง นายอรรถชัยชุมจันทร์ นายรบ สุขสถิต นางสาวกมลเกต อักฮาร์ด และนายอัครเดช ขันแก้ว ต่อมาศาลไต่สวนหาสาเหตุการเสียชีวิต จนในที่สุดมีคำสั่งว่าทั้ง 6 รายถูกยิงด้วยกระสุนปืนจากเจ้าพนักงานทหารบนรางรถไฟฟ้า BTS หน้าวัดปทุม ศาลยังชี้ด้วยว่าผู้ตายทั้งหมดไม่มีคราบเขม่าวดินปืนที่มือทั้งสองข้าง แสดงว่าไม่เกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธปืน การตรวจยึดอาวุธในวัดไม่น่าเชื่อว่าตรวจยึดจริง และไม่มีชายชุดดำยิงต่อสู้ เป็นเหตุการณ์ที่มีพยานรู้เห็นจำนวนมาก รวมถึงหลักฐานภาพถ่ายและคลิปวิดีโอยืนยันชัดเจน ทั้ง 6 ศพวัดปทุม และรวมเกือบ 100 ศพ สะสมมาตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน ถึง 19 พฤษภาคม ปี 2553 หลังรัฐบาลขณะนั้นอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ใช้กระสุนจริง ซึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตศาลมีคำสั่งแล้ว 17 รายถูกกระสุนปืนเจ้าหน้าที่ ล่วงเลยมา 12 ปี ผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และครอบครัวยังไม่ได้รับความยุติธรรม เพราะผู้สั่งการและผู้เกี่ยวข้องยังไม่เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ความถูกผิดในชั้นศาลแต่อย่างใด ที่สำคัญ หลังรัฐประหารปี 2557 มีความพยายามยุติคดี โดยมีข้อสังเกตกลุ่มผู้ก่อการรัฐประหาร ผู้เกี่ยวข้องในรัฐบาลขณะนั้น แกนนำม็อบขับไล่รัฐบาล คือเครือข่ายเดียวกันกับกรณีสลายม็อบเมษายน ถึงพฤษภาคมปี 2553 ตราบใดกลุ่มเหล่านี้ยังไม่เข้าสู่ชั้นศาลพิสูจน์ความถูกผิด การลดความขัดแย้ง สร้างความปรองดอง ย่อมเป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้น กรรมกำลังไล่ล่า ประยุทธ โดนหักหลัง ในเมื่อตัวละครที่เคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างต่อเนื่องและหนักหน่วงเป็นลำดับหนึ่งเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หนึ่งเป็นนายพิเชษฐ์สถิรชวาลอ่านแนบแน่นอยู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ การออกโรงของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจึงดำรงอยู่อย่างเป็นรอง สรุปตาม 16 กลยุทธ์ของจีนก็คือยุทธการผลักเรือตามน้ำ ภายในพรรคร่วมฝ่ายค้านจึงจัดแบ่งบทบาทออกมาอย่างเหมาะสมไม่ว่าจะมองผ่านพรรคเพื่อไทยโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วไม่ว่าจะมองผ่านพรรคก้าวไกลโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์การมอบหมายให้นายประเสริฐจันทรรวงทอง นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรเป็นมือประสานสมานเข้าไปยังพรรคการเมืองขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งพรรคเศรษฐกิจไทยจึงเด่นชัด ขณะที่พรรคก้าวไกลยังคงเคลื่อนไหวไปตามความถนัดผ่านกระบวนการขุดคุ้ยเปิดโปงจุดอ่อนและความบกพร่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างต่อเนื่อง เตรียมพร้อมเข้าสู่สนามชำแหละงบประมาณเตรียมพร้อมเข้าสู่ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ จากนี้จึงเห็นได้ว่าเหตุใดนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจึงแอคทีฟเป็นอย่างสูงยิ่งนายประเสริฐจันทรรวงทองและนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรที่ได้รับมอบหมายจากพรรค ยิ่งมากด้วยกัมมันตะรวมทั้งการต่อสายไปยังมหานครดูไบและให้เวลานายพิเชษฐ์สถิรชวาลหรือฟื้นอดีตและความทรงจำอย่างเต็มเปี่ยม ผลก็คือมีการหารือกันอย่างเคร่งเครียดระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยความเคร่งเครียดหลังประชุมครม.จากนั้นจึงปรากฏเป็นคำสั่ง เรียก นายพิเชษฐ์สถิรชวาลให้ไปชี้แจงต่อคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าท่าทีจากทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าท่าทีจากพรรคพลังประชารัฐที่กระทำต่อบทบาทและการเคลื่อนไหวของนายพิเชษฐ์สถิรชวาลเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ครบถ้วน แม้กระทั่งนายพิเชษฐ์สถิรชวาลก็ตระหนักรู้ตั้งแต่ต้น มติอันกระทำต่อนายพิเชษฐ์สถิรชวาลล้วนดำเนินไปตามกระสวนแห่งยืมหอกสนองคืนครบถ้วนเพียงแต่เป็นการสนองคืนไปยังใครเท่านั้นเปิดโปงและสร้างแผลให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา